สบายดีทุกคน สบายดีตอนสวยอยู่ฝรั่ง ว่าตอนนี้มาขี่รถถีบพวกเจ้าอยู่ใกล้ธรรมชาติใกล้บ้านเนาะ เป็นธรรมชาติใกล้บ้านป่าไม้นะพวกเจ้ากะสิพาพวกเจ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะ เอ่อช่วงนี้น้ำบ่หลายปานใดพวกเจ้าเพราะว่าฝนมันบ่อนบ่ได้ตกนะพวกเจ้าเออน้ำยังแห้งๆเนาะน้ำนี่ไหลมาจากอันเทิงภูเขาพวกเจ้ากะไหลไปเนาะไปจนสุดพู้นแหละต่อไปมันก็ไหลลงอันแม่น้ำใหญ่นะพวกเจ้าเนาะเออเป็นน้ำห้วยน้ำธรรมชาติพวกเจ้าสะอาดเด้สะอาดไปขี่รถถีบอยู่ในป่ากลับออกมาแล้วพวกเจ้าจะได้มีวิดีโอให้เบิ่งเด้อตอนนี้ก็มานั่งชมมันธรรมชาติพวกเจ้าน้ำไหลเนาะสายน้ำไหล ธรรมชาติบำบัดจิตใจเนาะพวกเจ้าเนาะหาความสงบก่อนเอาสิพักผ่อนก็สิมากินหั่นกินนี่ก่อนพวกเจ้าบัดนี้ ตามสไตล์เอาอันเครื่องดื่มโซโกลามานำพวกเจ้าแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อเย็นตั้งแช่น้ำไว้เนาะพวกเจ้าเนาะแล้วมีอันแต่แล้วมันเป็นอันไอศครีมนะพวกเจ้าแล้วมีอันสมูทตี้อยู่นำเนาะกินของหวานก่อนอากาศสบายวันนี้พวกเจ้าฝนบ่ตกนะตั้งแต่สองมื้อมานี้ฝนบ่ตก แต่ว่าเวลาขี่รถถีบข่อยใส่เสื้อนี่นะพวกเจ้าบางเทื่อมันหนาวนะเออมาป่าไม้เนาะมาผู้เดียว ลูกสาวข่อยนอนกับป้าลูกสาวไว้นำผัวข่อย ธรรมชาติดีเนาะมาเอาวิวพวกเจ้าตั้งกล้องกับย่านนั่นตั้งกล้องกับย่านโทรศัพท์ตกน้ำพวกเจ้า กินกันแล้วน้ำกันมีมีคนมาทายอ่ะมาตึกป่าอยู่นี่พวกเจ้าตัวที่ข่อยอ่ะมาอยู่ลาวอยู่ไทยกับสงกรานต์เหมือนกันเนาะช่วงนี้เนาะพากันเล่นอย่างไงเพราะเป็นตาเล่นอยู่พวกเจ้าอยู่บ้านเฮาอั่นรดน้ำกันเพราะว่าอากาศมันอากาศมันหนาวอากาศมันร้อนนะพวกเจ้าแต่อยู่ฝรั่งนี่เล่นสงกรานต์ยากนะพวกเจ้าหนาวคนเอเชียอยู่เมืองนอกส่วนหลายก็เจ้าอั่นสงกรานต์ช่วงนี้ก็เจ้ากันไปวัดนะพวกเจ้ามีวัดเด้อยู่ต่างประเทศก็มีวัดอั่นวัดไทยวัดลาวนะเออก็เจ้าไปส่งพระก็มีมีบุญมีงานอยู่ แต่ว่าบ้านข่อยมันไกลวัดอั่นเอเชียนะพวกเจ้าวัดไทยเขาสิไปวัดไทยก็ร้อยไปลักสองร้อยไปลักก็บ่ได้ไป บุญบ่ฮอดพวกเจ้าลองเบิ่งปีหน้าคันได้อยู่ลาวฮอดปีใหม่นะบุญบ่ฮอดจอดบ่ถึง คันสิพาลูกสาวมาเล่นอยู่นี่ก็แม่นขี่รถใหญ่มา มาสองคนบ่ได้พวกเจ้าเพราะมันมันก็ไกลอยู่นะเออถือว่าไกลสำหรับเด็กน้อยเนาะถ้าผู้ใหญ่ขี่รถถีบมาได้อยู่ มื้อสวยนี่พากันกินข้าวอยู่บ้านแล้วแล้วพวกเจ้าก็เลยบ่ได้มา ก็เลยบ่ได้เอาข้าวมากินนอกสถานที่ กินข้าวผัวข้อยเฮ็ดอันอกไก่นะพวกเจ้าแซ่บๆกินอยู่บ้าน ผัวข้อยเฮ็ดอาหารเก่งเดะ โดยเฉพาะเมนูไก่เลามักเลามักกินอกไก่ คนฝรั่งเขาเจ้ามักเฮ็ดอันไก่เป็นโตนะพวกเจ้าแล้วอั่น อ่าใส่หม้อใส่หม้อแล้วอบเป็นเวลาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพวกเจ้าใส่แก๊สอ่อนๆเนาะ นุ่มขนาดแซ่บขนาด แต่ว่า กินบ่เบิดมันโตใหญ่เดะเจ้ากินสามคนลูกสาวข้อยกินหน่อยเดียวเนาะผัวข้อยก็กินขาหนึ่งข้อยกินขาหนึ่งบัดนี้ไก่มันเป็นโตนะเออเฮ็ดบัดเดียวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลายๆเฮ็ดบัดเดียวนะเจ้าแล้วแต่ว่าก็กินสองสามมื้อจั่งเบิด อันบ้าน อันหินอ่อนแบบนี้นะพวกเจ้า ที่ว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดอัน โต๊ะเฮ็ดอัน เฮ็ดหยังก็ห้องครัวแล้วเขาเจ้าเฮ็ดอันแป้นปูโต๊ะห้องครัวนะพวกเจ้าหินอ่อนราคาแพงเด้อพวกเจ้า แต่อั่นโรงงานอุตสาหกรรมเขาเจ้าก็เอาไปบดไปหยังแล้วก็เฮ็ดเป็นแผ่นออกมาพวกเจ้าเนาะเออแล้วก็เฮ็ดเป็นหินอ่อน คนรวยส่วนหลายก็ได้เศรษฐีก็เจ้าไปเฮ็ดอัน ฝาเรือนกำแพงเรือนหยังพวกเจ้าเออน่ะเห็นบ่ อยู่ฝรั่งนี่หาได้ง่ายพวกเจ้าหินอ่อนส่วนหลายมันก็เป็นหินที่ว่า มันเซาะไปนำน้ำอะนะพวกเจ้าเออน้ำผ่านไหลพัดไปตลอดเนาะ บางแบบนะพวกเจ้าเออ สีขาวก็มี อันสมัยตะกี้ยุคหินนะยุคหินอันสมัยพันปีที่แล้วนี่เนาะเอ่อบ่ได้มีเครื่องมือบ่ได้มีมีดบ่ได้มีหยังสำหรับตัดซี้นตัดอาหารคนสมัยตะกี้คนป่าสมัยตะกี้นะเออเขาเจ้าเอาหินเป็นเป็นมีดเลยพวกเจ้าข้อยเคยไปพิพิธภัณฑ์นั่นคนป่านะพวกเจ้าคนป่าเป็นคนสมัยตะกี้ที่บ่มีเรือนมีซานแล้วเขาเจ้าอาศัยอยู่ในป่าไม้แล้วหากินนำธรรมชาตินะพวกเจ้าเออเขาเจ้าใช้นี่สำหรับเป็นมีดนะพวกเจ้าเอาไว้ตัดอันซี้นตัดหยังอะนะเออหรือว่า ไปอั่นล่าสัตว์ป่าเนาะเฮ็ดเป็นอันแหลมๆแล้วเสียบอันหาสัตว์ป่าแล้วดึกไปใส่เสียบตัวสัตว์หยังนะพวกเจ้าเออนั่นล่ะก็เป็นอันหินแบบนี้แหละพวกเจ้า ว่าอั่น ยุคสมัยนี้เขาเจ้าก็บ่ได้ใช้หินแล้วเนาะเดี๋ยวเขาเจ้าก็ใช้มีดใช้หยังเนาะแต่ว่าสมัยตะกี้บ่มีเหล็กเด้อเจ้าคนสมัยตะกี้เขาเจ้ายังบ่ทันได้ค้นพบกันนะเครื่องมือทำมาหากินเนาะอันยุคหินนะพวกเจ้าคันผู้ใดได้เบิ่งไปเรียนประวัติศาสตร์เนาะยุคหินว่าซั่น ใช้หินในการอ่าไปตัดหั้นตัดนี่ อยู่ฝรั่งเศสนี่มีพิพิธภัณฑ์หลายเด้พวกเจ้าพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอันอ่าคนอ่าคนสมัยตะกี้ก็เจ้าใช้ชีวิตแนวใดนะพวกเจ้าเออหั่นล่ะ ถ้าแม่นอั่นอยู่อั่นพิพิธภัณฑ์เดอะลูฟก็มีอั่นอ่าเขาเจ้าเอาอั่นเครื่องมือหินเนาะมาหลายถ้าผู้ใดได้มาฝรั่งเศสเนาะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เดอะลูฟนะพวกเจ้าก็สิเห็นอันก้อนหินแบบนี้หลาย บางคนก็ได้ก็ไปเฮ็ดอันจิวเวลรี่นะพวกเจ้าใส่คอหรือว่าตุ้มหูเนาะหรือว่าแหวนนะพวกเจ้าเออด้วยหิน อันนี้ก็สิเอาไว้ให้ลูกสาว เล่น ให้นางเล่น อันเว้าเมื่อกี้ที่ขี่รถถีบมาอั่นทางผ่านทางหลวงนะเจ้าเออคนบ้าฮ้องใส่ข่อยเว่อเว่อเว่ออยู่อันจักเพิ่นเว้าหยังข่อยก็บ่เข้าใจ ฝรั่งอะนะดื่มดื่มเหล้าเมาแล้วย่างเซซ้ายเซขวาอยู่บ้านคนบ้าอยู่ฝรั่งนี่มันก็มีสองสองสามแบบแหละเจ้าแบบที่หนึ่งแล้วแม่นอันบ้าสุดขีดแล้วเขาเจ้าไปไว้อยู่อั่นมันจะมีห้องหมอสำหรับอันคนบ้านะเจ้าอยู่ฝรั่งเศสเนาะอันบ่อนฝากบ่อนรับฝากคนบ้าเนาะเจ้าเนาะแล้วอันที่สองเป็นคนบ้าที่ว่าเขาเจ้าเอาคนบ้าที่ว่าบางเทื่อก็อยู่เรือนนำพ่อแม่ซี้นะอ่าบ้าแบบหนึ่งบ้าเงียบๆเนาะบ้าอยู่ผู้เดียวซี้นะเจ้าเออและอีกแบบหนึ่งจะเป็นบ้าแบบว่าทำร้ายร่างกายคนผู้อื่นนะเจ้าอันนั้นเป็นอันตรายเด้ มันก็จะมีบ่อนกักขังเนาะเจ้าขังคนบ้าไว้เนาะ คันผู้ใดอยู่ใกล้คนบ้าละอัน ย้านอย่าไปอยู่เจ้าเห็นบ่ข่าวอยู่ประเทศไทยอั่นคนบ้าตัดคอแม่แล้วก็จับ ฆ่าแม่หยังนะเจ้าเออแล้วนั่นแหละเป็นตาย้านเนาะ ว่า คนบ้าส่วนหลายคันบ้านำกินอั่นกินยากินฝิ่นกินยานี่อันตรายกว่าเด้อเจ้ากินเหล้าเมาสุราแล้วเป็นบ้านะ บางคนบ้าทางจิตเนาะ แบบใดก็มีพวกเจ้าคนเราเกิดมา บ่รู้สิเป็นจั่งใดเนาะชีวิตเนาะพวกเจ้าเนาะมื้อนี้อาจจะเป็นคนปกติแต่มื้อหน้าอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้พวกเจ้า ชีวิตคนเรามันบ่แน่นอน เย็นอยู่เด้อพวกเจ้าน้ำน่ะ น้ำเย็นเดะ เห็นบ่ แต่บ่มีกบมีเขียดบ่มีปลาดอกพวกเจ้าน้ำอยู่ประเทศฝรั่งน้ำใส อันอยู่แถวภาคใต้อันน้ำมันใสๆแบบนี้นะพวกเจ้ามีกุ้งเดะ กุ้งสีแดงๆอะนะแซ่บเด้อข้อยเคยกินอยู่แต่อยู่นี่บ่มีพวกเจ้าข้อยสังเกตบ่เห็น บ่เห็นมีบ่ เขาเจ้าน่าจะเอามาปล่อยเนาะ ปล่อยเลี้ยงแต่ว่าคนฝรั่งเขาเจ้าก็บ่ค่อยหากินคืออยู่บ้านเราส่วนหลายเขาเจ้าไปซื้อ ไปซื้ออยู่อั่นอยู่ห้างพวกเจ้าคันสิแม่นคนหาหาอาหารทะเลก็สิแม่นพวกที่ว่าอาศัยอยู่อั่นแคมป์ทะเลนะพวกเจ้าเออมีเรือเนาะเรือเรือประมงนะพวกเจ้าก็ออกไปกลางทะเลแล้วไปหากุ้งหาปลานะแต่ว่าห้วยน้ำแบบนี้บ่ค่อยมีคนนั่นมาหาคืออยู่บ้านเราบ้านเราอั่นไปไร่ไปนาเนาะสะปูสะปลานะพวกเจ้าเออหากินธรรมชาติแต่อยู่เมืองนอกนี่บ่มีดอกพวกเจ้า อยู่เมืองนอกนี่มีแต่ ไปหากินอยู่ตลาดพวกเจ้า เอาไปเบิ่ง ธรรมชาติต่อพวกเจ้า บรรยากาศแม่น้ำห้วยน้ำเนาะพวกเจ้าเนาะ มันก็ไหลยาวไปแหล้วพวกเจ้ายาวไปฮอดอันแม่น้ำแม่น้ำใหญ่ที่ว่าข้อยเคยพาพวกเจ้าไปเบิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ข้อยขี่ไปกินนั่งกินข้าวเนาะ ก็ไหลไปสุดเลยพวกเจ้าเห็นบ่ แต่ก็สิบ่ได้ย่างไปพุ่นหรอกพวกเจ้ามื้อหน้าก่อนคันมีเกิบดีข้อยสิพาพวกเจ้าย่างไปตามสายน้ำเนาะคือสิม่วนพวกเจ้า เย็นตีน ว่าตอนนี้ก็สิได้อั่น ขี่รถถีบต่อก่อนพวกเจ้าไปไปขี่รถถีบกันพวกเจ้า เดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเด้อขี่รถถีบ บรรยากาศธรรมชาติเนาะ ไปพวกเจ้าเดี๋ยวขอเก็บกระปุกกระเป๋าก่อน ไปขี่รถถีบต่อ <laughs> เบิ่งอาหารการกินค่อย